สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนคนใน Facebook และก็ Socialcam นะครับ วันนี้ก็ส่งท้ายด้วยเทศกาลเจนะครับ กับเมนูต้มยำเห็ดละกันเนาะ ก็ส่วนผสมก็ง่ายๆนะครับ ก็มะขามเปียกนะครับ มะเขือเทศ พริกขี้หนูบุนะครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็มะนาวนะครับ แล้วก็ได้เป็นเห็ดฟาง แล้วก็ เห็ดอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ขาวๆอร่อยดี ก็ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ แค่นี้เอง หรือใครใส่ซีอิ๊วก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้เราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยเนาะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่ มะขามเปียกของเราลงไป พร้อมด้วยเครื่องนะครับ ตะไคร้ ข่า แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปก็ต้มจนหอมจนเดือดนะครับ ใส่พริกไปด้วยเลยก็ได้ โอเค เดี๋ยวรอมันเดือดนะครับ ตอนนี้เดือดแล้วนะครับ ก็ปรุงรสนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป นะครับ แล้วก็เกลือนะครับ เราจะไม่ใส่ซีอิ๊วนะ จะใส่เกลือแทนลดลงไป เกลือหก สักสองช้อนแล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยเห็ดลงไปนะครับ เห็ดทั้งสองอย่างเลย โอเค ตอนนี้นะครับ เห็ดก็เริ่มสลดแล้วนะครับ นี่ เราปรุงรส เรียบร้อยแล้ว ยังขาดคือใส่มะนาวลงไปนะครับ ความเปรี้ยวตามชอบเลยเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวรอขั้นตอนสุดท้ายครับ ตอนนี้นะครับเราก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็ดก็สุกแล้วเนาะ รสชาติโอเคละ สุดท้าย ด้วยมะเขือเทศนะครับ โอเค แล้วก็ ลงปุ๊บนะครับ ก็ ปิดเตาได้เลย เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันครับ
ได้ปรึกษาผู้
นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูต้มยำเห็ดนะครับเจเนาะก็
สร้าง ไร่ เนื่องจากเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านที่ต้องเดินทางไปทำพิธีที่ไกล
โอเค หอมหวนชวนรับประทานนะครับก็ทานข้าวสวยร้อนๆนะครับ
ซึ่งการค้นหา ถนนเต็มไปลูกรังและหินโคลน
แซ่บนะครับเจก็แซ่บได้ ก็อีกเมนูนึงก็จะเป็นนี่ครับ
โดยวัดบุญครอบสังฆารามล้อมรอบด้วยน้ำเหตุไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยได้
ผัดวุ้นเส้นผักรวมนะครับก็ง่ายๆเนาะ ทิ้งท้ายเมนูกินเจนะครับ
เนื่องจากไม่มีการดูแลรักษา
อิ่มท้อง อิ่มบุญด้วยนะครับ
ทำให้ครอบครัวของนายจันทร์เริ่มจากสำนักงานป้องกันและพัฒนาชนบทจังหวัดสุโขทัยดำเนินโครงการอนุรักษ์บุญครอบ
ขอบคุณที่ตามชมกันนะครับ ลองทำดูนะครับบ๊ายบาย